ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมามีคำสั่งค่อนข้างจะเฉียบขาดจากนายกรัฐมนตรีให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขไปจัดการกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
ให้ได้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน ซึ่งถ้าไปไล่ดูตามไทม์ไลน์รัฐก็กำหนดให้จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องเปิดเมืองเป็นเฟสที่สองแล้วนะคะ ก็จะเป็นในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ แต่สถานการณ์ในพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงจากการจัดให้เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม หลายๆจังหวัดยังคงต้องใช้มาตรการที่เข้มข้น โดยเฉพาะเรื่องของการบังคับฉีดวัคซีนก่อนเข้าพื้นที่ค่ะ เจ้าหน้าที่ประจำด่านรอยต่อจังหวัดยะลาปัตตานีบนถนนสาย สี่หนึ่งแปด บ้านคลองทรายในตำบลยุโป ซึ่งเป็นด่านขาเข้าตัวเมืองยะลา ยังคงเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบคนที่เดินทางเข้าพื้นที่ค่ะ ต้องสแกน คิว อาร์ Code ยะลา Safe Alert และมีใบรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ ถ้าพบว่าไม่มีเอกสารครบถ้วนจะต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และเข้ารับวัคซีนที่หน้าด่านเลยค่ะนี่เป็นคำสั่งของทางจังหวัดซึ่งถูกขยายเวลาบังคับใช้ต่อไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ รวมไปถึงคำสั่งห้ามออกนอกเคหสถาน ตั้งแต่ ห้าทุ่มถึงตีสาม การจำกัดเวลาให้บริการตามสถานที่ต่างๆ โดยได้ตั้งจุดตรวจหาเชื้อเชิงรุกในเขตเทศบาลนครยะลา สอง จุด ให้ประชาชนที่มีความเสี่ยงเข้าไปรับบริการได้อย่างสะดวก ตัดวงจรการระบาดให้ได้ทันท่วงทีค่ะ และที่จังหวัดปัตตานีซึ่งก่อนหน้านี้เรานำเสนอภาพของการเสียชีวิตที่ค่อนข้างสูงในบางพื้นที่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ฝ่ายปกครองฝ่ายสาธารณสุขก็ตั้งจุดตรวจสกัดใน หนึ่งร้อยสิบห้า ตำบลของ สิบสอง อำเภอค่ะ ตรวจคัดกรองควบคุมการเข้าออกพื้นที่ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า จะไม่ให้ออกจากพื้นที่นะคะนี่คงจะเป็นพื้นที่แรกๆที่บังคับใช้มาตรการที่เข้มข้นแบบนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนค่ะเป็นมาตรการในการป้องกันการระบาด จากการเดินทางไปมาหาสู่กัน ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวเลขการติดเชื้อในปัตตานีจะอยู่ในช่วงแนวโน้มลดลงแล้วนะคะ แต่เจ้าหน้าที่ยังคงใช้มาตรการเชิงรุก คัดแยกผู้ติดเชื้อออกจากชุมชน ระดมการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมร้อยละเจ็ดสิบตามเป้า ก่อนจะเปิดแหล่งท่องเที่ยว สิบห้า ธันวาคมนี้ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างไรก็ตาม ล่าสุดคนที่เข้ารับวัคซีนในปัตตานียังไปไม่ถึงร้อยละห้าสิบค่ะ ไปดูที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะ เตรียมความพร้อมเปิดเมืองท่องเที่ยวระยะที่สองแล้ว เน้นมาตรการสงขลา Fast สงขลา Safe ลดติด ลดป่วยหนัก ลดตายกระจายวัคซีนค่ะ ก็จะเป็น Fast Protect เร่งป้องกัน Fast Vaccine เร่งฉีดวัคซีน Fast เอ ที เค เร่งค้นหากลุ่มเสี่ยง Fast Lockdown เร่งล็อกพื้นที่เสี่ยง Fast Isolation เร่งกักตัวรักษา และ Fast Favipiravir เร่งให้ยาเร็วเพื่อควบคุมการระบาดของโรคค่ะ ขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้าก็เตรียมความพร้อมให้ตรงกับมาตรฐานชาพลัสนะคะ เพื่อที่จะรองรับการเปิดเมือง ซึ่งสงขลากำหนดให้เป็นพื้นที่นำร่องประกอบไปด้วยอำเภอเมือง อำเภอหาดใหญ่ และอำเภอสะเดาค่ะ